คุณกำลังฟัง CJR News Network สนามข่าวจริงของนักศึกษาภาควิชาวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
สดใหม่ ฉับไว กับข่าวต้นชั่วโมง โดยศศิชา รุ่งเรืองกุล สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวต้นชั่วโมง สิบหกนาฬิกา มอ เทน ทู ทเวล เผยไอเดียสร้างผลงาน มหาวิทยาลัยกรุงเทพจัดเวิร์กช็อปแชร์ประสบการณ์การทำงานเบื้องหลังอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ โดยมวสุพลเกรียงประภากิจ นักแต่งเพลงผู้กำกับมิวสิกวิดีโอและโฆษณา เวิร์กช็อปเด็กนอกห้องครั้งนี้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ แปด ภายใต้ชื่องาน Life More Awesome เผยเคล็ดลับและไอเดียสร้างสรรค์งานอย่างไรให้มีความน่าสนใจ นอกจากนี้ยังมีการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างวิทยากรและผู้เข้าร่วมงานอีกด้วย สโมสรนักศึกษาจัดพิธีไหว้ครูและถวายสังฆทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ไดมอนด์ฮอลล์อาคาร เอ สาม มหาวิทยาลัยกรุงเทพ วิทยาเขตรังสิต พร้อมเปิดโอกาสให้บอกรักครูออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์และติดแฮชแท็กลงบนโซเชียลเน็ตเวิร์ก โดยมีตัวแทนนักศึกษาทั้ง สิบสอง คณะ เข้าร่วมถือพานไหว้ครูเพื่อแสดงความเคารพต่ออาจารย์ ธีรพงษ์อัศวมหาชัยทัศน์รายงานค่ะ
พิธีไหว้ครูในครั้งนี้มีนักศึกษาลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คน นอกจากนี้ทางสโมสรนักศึกษายังมีการแจกพวงมาลัยให้นักศึกษานำไปไหว้อาจารย์ผู้สอนอีกด้วย ด้านอาจารย์มนทิราสุขแสนดี อาจารย์ประจำแผนกกิจกรรมพัฒนานักศึกษา สำนักงานกีฬาและกิจกรรมนักศึกษา ให้สัมภาษณ์ว่าการบอกรักครูออนไลน์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไหว้ครู ดอท บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาที่ไม่สามารถมาร่วมพิธีไหว้ครู ส่งข้อความถึงอาจารย์ผู้สอน ซึ่งนักศึกษาสามารถระบุชื่ออาจารย์ผู้สอน หรืออาจารย์ที่ชื่นชอบได้ โดยเป็นการได้แสดงความรักและความเคารพต่ออาจารย์ผู้สอน โดยข้อความส่วนใหญ่ที่โพสต์เกี่ยวกับการขอบคุณที่มอบความรู้ขอให้อาจารย์ผู้สอนมีสุขภาพที่แข็งแรง แต่คาดว่าปีนี้ยอดการเข้าบอกรักครูออนไลน์จะลดลงจากปีที่แล้ว เพราะปีนี้เป็นปีแรกที่ไม่มีการแจกเพชรกิจกรรม ทำให้ในปีนี้มียอดการโพสต์ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ข้อความ ซึ่งน้อยลงกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่มีมากถึง หกพัน ข้อความ ธีรพงษ์อัศวมหาชัยทัศน์ รายงาน สำนักข่าว CJR News Network รายงานจากไดมอนด์ฮอลล์ อาคาร เอ สาม
มินิคอนเสิร์ตสุดมันกลางมหาวิทยาลัยกรุงเทพ การแสดงมินิคอนเสิร์ตสุดมันจากวงสครับและรูมเจอร์ตี้ไนน์เพื่อสร้างสีสันให้กับผู้เข้าร่วมงาน โดยได้สปอนเซอร์หลักอย่าง Honda มาสร้างสีสันให้กับงานสัปดาห์กิจกรรม ณ หอสมุดสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ วิทยาเขตรังสิต สิริวัลพันยี่รายงานค่ะ
ด้านนายวัฒกร เสาศรีอ่อน นายกสโมสรนักศึกษา และนางสาวอรณิชา รุจิวรารัตน์ อุปนายกคนที่หนึ่ง กล่าวถึงกิจกรรมการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ว่า จุดประสงค์เพื่อให้นักศึกษาได้พบปะกับประสบการณ์ใหม่ๆ นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียน โดยได้สปอนเซอร์หลักอย่างฮอนด้า ที่มาพร้อมกับแคมปัสทัวร์คอนเสิร์ตตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ของคลื่นคลิกไอคอนิก ภายใต้คอนเซปต์ A Mad Unity Harmony Ultimate ซึ่งวง Room เทอร์ตี้ไนน์ ได้ขึ้นแสดงเป็นวงแรกของงานนี้ โดยนำเพลงตั้งแต่อัลบั้มแรกจนถึงอัลบั้มปัจจุบันมาขับร้อง รวมทั้งวงอินดี้สุดแนวขวัญใจวัยรุ่นอย่างสครับ ที่ขนเพลงฮิตมากมายมาร้องในงานครั้งนี้ด้วย ทำให้บรรยากาศในงานเป็นไปอย่างคึกคัก นอกจากนี้ภายในงานสัปดาห์กิจกรรม ยังมีการตั้งบูธชมรมและกลุ่มกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัย เพื่อเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่ ซึ่งแต่ละบูธได้รับความสนใจจากนักศึกษาเป็นอย่างมาก สิริวรรณ พันยี่ สำนักข่าว CJR NEWS NETWORK รายงานจากหอสมุดสุรัตน์โอสถานุเคราะห์
ทั้งหมดนี้คือข่าวต้นชั่วโมง สิบหกนาฬิกา พบกันใหม่ในช่วง สิบนาฬิกา สวัสดีค่ะ สดใหม่ ฉับไว กับข่าวต้นชั่วโมง โดยศศิชารุ่งเรืองกุล
มาปลุกสองพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ คิดแบบสร้างสรรค์ คิดแบบเจ้าของ ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานี ซี เจ อาร์ ประจำ
มาตรการของรัฐไม่สามารถช่วยเหลือชาวนาได้ใน
อัมพวาเป็นชุมชนเก่าแก่ที่สามารถ
ถึงคนจะน้อยแต่ไม่ด้อยคุณภาพ มาเป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ